สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ่ายขายปีใหม่นะคะ วันนี้ปีใหม่ก็จะพามาชมรถ Yaris นะ คันนี้เป็น Yaris ห้าประตูนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย เรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง เริ่มต้นเลยนะคะ ด้านหน้าเห็นไหมคะว่าด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนพวกกระจังหน้าไปหมดเลยนะคะ โลโก้นะคะ ก็เป็นโลโก้แบบโลโก้แก้วมาเลยนะคะ ดูรถแบบเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะคะสำหรับด้านหน้า ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะคะ มาดูภายในกันเนาะภายในเนี่ยก็จะเป็น Push Start นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ ด้ายสีเหลืองเนาะ แบบนี้นะคะ สวยอยู่นะ ดูโอเคเลยอะหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส หน้าจอทำแบบใหม่ขึ้นมาเลย ให้ดูแบบมีมิติขึ้นมามากกว่าเดิมนะคะ แอร์เป็นออโต้แล้วนะคะ กระจกเป็นปรับตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ที่นั่งผู้โดยสารก็กว้างนะ หลังคาสูงนะคะ ไม่อึดอัด ภายในด้านหลังก็นั่งสบาย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านหลังจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ภายในเราดูกันไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ลายใหม่เลย ลายใหม่นะคะ แม็กลายใหม่ อันนี้ลายใหม่ อันนี้นะ ด้านหลังก็ด้านท้ายทำออกมาเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ หล่อนะ เอาจริงๆแล้วอะมาดูด้านท้ายกันบ้างข้างในนะคะ ก็ที่เก็บสัมภาระกว้าง เบาะพับได้นะคะ น่าใช้อ่ะ รีบมาจับจองกันเลยนะ มีรถพร้อมส่งมอบค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอตัว Yaris ห้าประตูที่ทุกคนรอคอยกันประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยน้ำใหม่ทำให้ดูเพิ่มเติมเนาะ สวัสดีค่ะ